ครับ
อ่ะไป
ไปดูคุณนายกกันหน่อยก็แล้วกันนะเป็นยังไงบ้างวันนี้
พี่กองเพิ่งจะมีคนถามเราว่าที่นายกบอกว่าฉันไม่สนฉันก็จะแต่งตัวแบบนี้พี่ก้องกับพิมพ์อ่ะมีความเห็นยังไงคะ อ่ะเอาภาพวันนี้มาดูจ้ะ เอาภาพนายกวันนี้มาดูพี่ก้อง
อืม
แล้วจะได้เห็นการแต่งตัวของนายกรัฐมนตรีวันนี้เขาก็ผ้าไทยอะนะคะ
อืม
ก็คลุมโทนเป็นชุดสไตล์
อะไรอ่ะ ฮะ
กรรมการอึ้ง พยายามจะหาเสื้ออยู่ค่ะ
อ่า อ่า
เอาขอเต็มตัวรูปเดียวอะค่ะรูปเดียวในกลุ่มอะรูปเดียวอะค่ะมันไม่ได้เต็มมากแต่ว่าก็พอให้เห็นว่า ถึงฉันจะแต่งอะไรก็ไม่รู้แล้วฉันก็ไม่สนไม่แคร์แต่กระเป๋าฉัน Hermes นะจ๊ะ
คุณมณพรนี่แกเป็นบอดี้การ์ดฝ่ายหญิงของนายกหรือไงเนี่ยผมเห็นทุกวันทุกวันอังคารจะต้องเดินคือสมัยพลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
จะมีทีมสมัยที่เป็นคสชนะ
ค่ะค่ะ
เราจะจำหน้าทีมบอดี้การ์ดนายกได้นะ
ใช่ใช่
พวกทหารอะไรต่างๆมาไถ่สูตรโดนบับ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 ดูรู้ว่านั่นคือทหารแต่อันนี้คุณมณพรเนี่ยทุกซีนเลยนะจะอยู่เคียงข้างนายกตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่ อีกนิดเดียวคือสิ่งนายกแล้วอะ
โอ้
<laughs> ขอรูปนี้ได้ไหมพี่คิวอ่ะรูปนี้อยากให้เห็นชัดๆให้ดูกระเป๋าพี่กองถึงเราจะใส่ผ้าไทยแต่กระเป๋าเราคือ Hermes จ้า
<laughs>
Hermes ที่แบบมีเพชรเพชรพลอยพลอย180,000เองค่ะพี่ปอง
อ่า 180,000เองเหรอ
Hermes 180,000เองค่ะ
ทำไมถูกจังเลย
เงินเขาน่ะถูกค่ะ
เออ
188,000 กับอีก92บาท82สตางค์แต่โซเอาแล้วนะจ๊ะรุ่นนี้ไม่ต้องไปตามหาซื้อนะ
เออ อ๋อ
เออ ฉันก็จะเป็นของฉันแบบนี้
นี่นี่นี่ แหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์แวบๆนะถูกใจผมมากเลยเอาพิมพ์ว่าไปก่อน
ว่า อ่ะพี่ก้องหาไปก่อน
เหรอ
ทุกคนถามชุดอะไรก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่แคร์แล้วเขาตอบโต้ด้วยนะพี่ก้อง
อืม
เขาตอบโต้เขาใช้รายการไอ้แค่ครึ่งชั่วโมงของเขาแทนที่จะคุยเรื่องที่มีประโยชน์เรื่อง
อ่า
พนันเอ้ยเรื่องอะไรไม่คุยสิ่งที่อยู่ในใจแล้วอยากจะด่าพวกนี้มานานแล้ววิจารณ์ฉันได้วิจารณ์ฉันไปฉันไม่แคร์ฉันจะแต่งตัวแบบนี้คุณผู้ชมเลยถามโอ้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ชุดไม่ได้จริงว่ะพี่
นี่คุณสุปราณีบอกว่าเหมือนโดนผูกศาลพระภูมิอ่ะ เออไม่ผ้าแบบผ้าสีสีอะไรกันนะ
มันพัน มันพันไปหมดเลยอ่ะ
อ่าอ่า
ไม่เป็นไรคุณแต่งได้เราก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ เอาเป็นว่าวันที่จะต้องไปประชุมทางการสำคัญสำคัญแต่งตัวตาม มารยาทและกาลเทศะก็พอ
อืม คือเราเนี่ยพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
เอาแค่นั้นก็พอ อืม
เราไม่ได้สนใจเรื่องว่าสวยหรือไม่สวยด้านหลักคือเรื่องกาลเทศะ
อืม ถูก
นะครับ
ถูก
ยิ่งไปเยือนต่างประเทศหลายๆครั้งเราก็เห็นว่าท่านแต่งตัว คือหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะการแต่งตัวของนายกในบางกรณีเนี่ยในฐานะผู้นำประเทศเนี่ยนะมันเป็นต่อให้คนที่ไม่ชอบนายกนะคุณก็เป็นนายกของประชาชนในนามของประชาชนคนไทยทุกคน
ใช่ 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 ถูก ถูกถูก
ทำเนียบรัฐบาลถึงเราไม่ได้ไปทำงานทำเนียบรัฐบาลทำเนียบรัฐบาลมันก็คือทำเนียบรัฐบาลของประชาชนคนไทย
ใช่ค่ะ
เราสอบบอกว่าแต่งตัวต้องเคารพสถานที่นู่นนี่นั่นนะแล้วก็ปลูกฝังกันมา แต่ว่านายกเนี่ย หลายครั้งหลายหนแล้วก็รู้อะไรยังไงนะแต่ปัญหาคือ
อืม
นายกซีเรียสมากเลยนะเรื่องคำวิจารณ์เนี่ยนะแล้วแบ่งเวลาถึงบอกเอา airtime ในการที่แบบครึ่งชั่วโมงเองเนี่ย ควรจะชี้แจงกับประชาชนเรื่องตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำไมถึงทำไม่ได้ดิฉันได้สั่งการไปอย่างงู้นอย่างนี้ไม่พูดนะแบ่งเจียดเวลาที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ย
อืม พูดสิ่งที่อยู่ในใจ
มาพูดเรื่องแบบนี้แล้วก็เหน็บคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะ
คือตั้งแต่ตอน iPad แล้วพี่กองตอน
อืม
iPad อะที่คนไปบอกเฮ้ย คุณจะดูแต่ iPad อย่างเดียวไม่ได้
อ่า
วันรุ่งขึ้นที่ไปประชุมที่สปปลาวอะค่ะประชุมอาเซียนอะถ่ายรูปกับ
อ่า
iPad โชว์เลยไง
อ่า
นี่คือลักษณะนิสัยของอุ๊งอิ๊งเจ้าคิดเจ้าแค้นและตอบโต้ได้คือจะตอบโต้
อ่า
อิงต้องเก็บนิสัยอย่างนี้ไว้ใช้ที่บ้านใช้กับพ่อใช้กับแม่หรือใช้กับสามีคนใต้แต่ในเมื่อคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยภาพลักษณ์ตั้งแต่หัวจรดเท้าอันนี้ไม่นับสมองข้างในนะเอาแค่ภาพลักษณ์ด้านนอกเนี่ยคุณต้องดูดีคุณต้องดูเนี้ยบให้เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
อ่า แล้วเรื่องนี้นะนอกจากพูดในรายการโทรทัศน์แล้วเนี่ยนะครับที่ตัวเองจัดแล้วเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยนายกยังไปพูด
อ๋อ
นะ
งานอีเวนต์
งานของฐานเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
พูดในงาน Go Thailand 2025 Women Run the World นะครับพูดประเด็นเรื่องเนี้ยเรื่องแต่งตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะ อยากให้ผู้หญิงทุกคนมั่นใจว่าเราตั้งใจทำงาน
กราฟิกกราฟิก
นั่นคือมาตรวัดความสำเร็จเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องภายนอกเป็นเรื่องของภายนอกไม่ใช่มาตรวัดความสามารถ
ไม่ได้โว้ยเวลาไปอย่างเป็นทางการทางการทูตอ่ะคุณจะไปใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงลุยลุยจำได้ไหมพี่กอง
อ่า
และในขณะที่คนอื่นเขาใส่สูทผูกไทเขาแต่งตัวตามมารยาทสากลน่ะคุณไปรองเท้าผ้าใบเสื้อแขนสั้นแล้วสูทตัวใหญ่มากตัวโคร่งมากแล้วก็แบบเวลาเดินเนี่ยคุณต้องคลุมอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ได้ไงเออถ้าแต่งแบบอย่างเงี้ยจะไม่มีใครว่าคุณเลยคุณอิง